สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ผูฟ้าคววยพงศลีภูฟ้ามีควรเสาพงศลีตอนนี้พวกเราอยู่ทางจะขึ้นไปห้าผูฟ้าเนาะเห็นบ่เป็นป้ายซีบอกที่จะไปถึงผูฟ้ามาทางขึ้นผูฟ้าถูผูฟ้าสต็อปไปกันเลยปรรยากาศยำแรง หากเป็นช่วงระยะที่สร้างคมปกติก็คือบมีโควิด -19 ระบาดก็ถือว่ามีคนขึ้นลงหลายมาเมื่อนี้มีลายอย่างที่บ่คอยบกคอยปกติอยู่นี่มีคำเตือนว่าห้ามเอาเหล้าเบียร์หรือเครื่องดื่มอื่นขึ้นมาเด็ดขาดนะเป็นคำเตือน เพราะว่าอยู่ทางเทิงเขาเจ้ามีห้านขายเครื่องจุดไขยปีนี่มีทางขึ้นเป็นทางยางขึ้นเนาะพวกสิยางขึ้นไปเอาไปยางขึ้นไปเอาเห็นบ่ มีทางขึ้นซองทางเนาะเป็นทางขึ้นเอารถขึ้นไปซึ่งจะมีความยาวไปกว่านี่ทางซื่อคือย่างย่างย่างเดียวทางย่างขึ้นสู่พระธาตุผู้ฟ 5, 99, ้าห้าหอยเก้าสิบเก้าเมตรขั้นใดมีถึงแปดห้อยสองคั้นมเมนบ่แปดโดยสองขั้นไปสองไอ้น้องขึ้นไปผู้ฟ้า ไปได้อยู่บ่เนาะทางตติบเนาะไปไปไวโอเคปะอ๋สอสงสัยบุมีผู้คนมาเที่ยวายเนาะเห็นเออหน้าเติบมีแต่ซอง,งหายเนาะเ้ย<ป>สมควรถ้า มาออกกำลังไกาน่าจะคณน,นเนาะเดี๋ยวนี้บูว่ายังมาได้จักขันแต่งตัวสุภาพบูได้แต่งตัวมาสำหรับมาเที่ยวภูฟ้าเพืมาเรียกก็เลยหาโอกาสมาเบิง่งนานปีนานๆจึงมาเท่านึง เอาโบธรรมดาโ้ขักขนาดมีสาไฟโอ้อันตรายเนาะโอ้บริเวณนี่ก็มีต้นไม้ใยน้อยงามเลยมีต้นไม้ใยต้นไม้น้อยสลับ จะเป็นปลาปลาเกเนาะอย่างนี้ <laughs> <t> เอา้ามีโบขั้นใดบบเป็นลงทางวะ <N> ไป <N> ทางสายไฟมีทางนี่เห็นปะ <N> ไป

เอาไปเมน่นแล้วโบทางไปผูฟ้าทางยางนี่สิบเอวโอเคเดอ้อส่งนี้เดอ้อมื่อวันที่เท่าไหร่บ่ธรรมดาเนาะส่งพรมนี่ก็ได้แต่งตัวก็อ,อ้เป็นชุดเข้าการเลยนะเนี่ยต่ว่ามารอเบิง่งอีกคนปะโอ้มิจิลีสู แต่ว่ามีมีจำนวนะบเห็นคนหลายเป็นตุ๊บน้อยตุ๊บน้อยเป็นดังเว้เสียเงินที่บูมีคนน้อยคนมาเที่ยวเนาะ ต้องไปซื้อปีที่เลือกเขาหยกเลิกซื้อปีหรอเห็นบ่สภาพช่วงนี้บ่คอยเห็นผู้คนอ้างว้างเปาเปลียวเดียวดายขึ้นมาตามคนยางเรารถขึ้นมาก่ามาทางนี้สำหรับรถใหญ่รถจักรต้องมาทางนี้นี่ ปกติก็มีผู้คนจำนวนหลยเจ้ามาเที่ยวลิ้นตอนแรงตอนเ้าเนาะแต่มื่อนี้บุเห็นไปเบิ่งข้อม,มูลคงผู้ฟ้าบุ่งด้วยีนี้มีชุดหนึ่งเห็บ่รยินดีต้อนรับพระธาตุมิงยินดีต้อนรับสู่พระธาตุมิงควรผู้ฟ้าเรียกคำทูผู้ฟ้าอเ,นะเอเเนาะเป นี่เป็นข้อมูลของผู้ฟ้าเดอ้อมีอย่างบะรายการก่อสร้างผู้ฟ้าขาเจ้าบ่งดูสร้างเตปีใดโครงการก่อสร้างผู้ฟ้าเริมลงมือก่อสร้างนะโอ้เก้าแปดนเนาะเก้าแปดเก้าเก้าเกาแปดเริมเก้าเก้าสำเร็จสำหรับของเจ้าของโครงการมีสื่อละเอียดนะไทยนะ ตอนนี้ก่อนจะขึ้นไปจะท้องปิดซื้อปีถ้าเสียเอารถขึ้นไปก็ต้องใจคารถพวกเราเอารถปะอยู่ลุมเนาะเผียนแต่ซื้อปีไมไใใ่้อยอพอทำแนมเนาะก,ก็เป็นภูกาิที่เพิ่นก็บไ้ปิดบงังปิดไปอย่างชัดเจนเลยผู้หนึ่งเท่าไรเนาะ 3, <000. S 1> ผู้หนึ่งสามพันก็่องคนเป็นหกพัน okay. เป็นวะโอเคเป็นค่าบุรณะเ้อพี่น้องเด้อ ผู้บงสวยอ่ะขึ้นไปเลยเนาะขอบใจเด้อไปซิปต่อขึ้นไปตึงจะต้องอย่างขึ้นไปตามนี้บูวาระยะทางที่จะย่างขึ้นไปนี่ทวดเลยยังมีซี่ห้อยสามสิบเอ็ดคันระยะทางสองให้ซิปแบดไปโป้แล็บเล็บปะ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเมื่อกี้ก่อตั้งแต่อยู่ปากทางขึ้นมานี่เท่าไดรแป้นห้อยเสาซองเนาะเสาซองคันเดี๋ยวนี้ก็ลวดไปเลยมานะกายจะหดแล้วจะต้องซื้อบัตรจองปีสำหรับคนผู้ใหญ่ ละสามพันเนาะแต่ว่าในรลายน,ายนี้บุคอยหินนักท่องเที่ยวเนื่องจากว่าโอ้ยมาตรการโควิดสิเกาไปมาได้ไกลเครื่องแล้วตอนนี้เี่งแต่ว่าสิขึ้นไปบึงเห็นว่าบุมีผู้ มาปัดกวาดโอ้โอ้โอ้ยเก๊เสื้อดีจิบวะโอ้มาฮอดอยู่แต่ละเลยะนียเลนยนหนึ่งก็มีบอนนังพักพักพอโอ้ไปสิฮอดอยู่บอนออใกล้ปะ ต้องไปให้หอดโอ้ยยจกเกยเสื้อแล้วพี่น้องฮอนพดเสียงหายใจนี่เป็นเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเดอ้อท่าใครสิมาต้องทำผู้ไว้ก่อนว่ามือสําไรเต็มๆเลย โอเคป่ะ okay, น้องสายโอ้ยเมืเ่อกี้เอารถขึ้นมาก็ดีเนาะแต่ว่าก็อยากให้เบิงบรรยากาศอยากให้เบิงสภาพของทางขึ้นช่วงนี้บ่ะอยู่นี่มีศาลาศาลาพักใจศาลาพักกายบอะ มีสละให้พักพรผู้ใได้มีข่องแก้มของกินสามารถเป็นห้างได้มีโตหินบริเวณนี้ก็โเห็นแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่จอมผูฟ้ามิงควนเสาพงสลีเดอร์บ่ธรรมดา เห็นบ่มีต้นไม้ใบหญ้าหลายชนิดอยูบ่บริเวณทางขึ้นนี้เ้าสู้จอมพาดยังเป็นทางการมาบึงด้วยสภาพนี้พอดีขึ้นมาอ้อม8อโอ้ยเลี่ยงจ๋าเนาะ

มีผู้คนจนํานวนหลายีเจ้าเข้ามาขึ้นมาลิ้น,น,นี่น่ะเป็นมีเบุบเลยบเลยนี่ก็สูงแล้วอย่างเห็นเจ้าิปายต่างๆนานาตอนนี้บ่เห็นเลยเบิ่งลงไปอยูต่ตเมืองแจง่นี่แหละปู่ฟ้าพแล้วปู่ฟา้าสถานที่ชมวิว งลงไปอยู่ลงในบ้านเมืองของปัสาสนย,งงยานใหญ่เบียร์ละได้เลยตัวเมืองเมืองพงศลีเขียว,ยวน้ำเข,ขียวที่เห็นนั้นก็คือน้องเขียวเบิ่งลงไปดิโอปานครับยูเวห้ามองลงสู่พื้นดินเลยเห็นบอกสูงคนานนเ,เนาะอยู่ไกลๆพุ่นอย่างเห็นบ้านบ้านอย่างเดียน,นั่นนะ อู้ยัง,ง,ยงไปทำบ้านก่อดแดงแ <S S S บ้านยังบ้านก่อดแดงวะเทวะยูเท่านี้เป็นจุดส่งส่งวิวผูฟ้าเห็นบ่เอ๋อบ่ธรรมดาเด้ดเนี่ยสำหรับสถานที่ส่งวิวนี้เขาเจ้าก่อสร้างสาเร็จปี2019 เริ่มกอ่อสองพันสิบเก้านะมูลค่าการก่อสร้างบรธรรมดานี่100นนนร้อยป่าร้อยสสิบล้านเนาะเอเห็นบ่อผูกฟ้าเห็นพงศรีก็คือนี่แหละไอเห็นเบื้องอยู่ท่านเทินจออ๋อได้ยินเสียงรถจักขึ้นมารถไนร์รถไนญ่ปะ มีผัดเจ้าองค์ใหญ่องค์ใหญ่คณะมาตั้งไว้อยู่ในทีน่นี้สุดสีขาวสีขาวเลยประมาณนี้เนาะ ที่ว่าก็โอเคเที่ยวสง,งบตอนนี้ก็จุดที่เบิงได้ก็มีประมาณนี้ที่ทเสียารถขึ้นมาก็ได้ต้องขึ้นมาตามทางนี้เนาะทางหลวงทางไงน,นี่ก็เป็นฝาผนังฝาผนังบันทึกการประกอบส่วนของบุคคล และการจัดตัง้งมีสองพลังเนาะไปตอนท,ที่จะส่งยููุฟ้ามีตมงประมาณนี้ถ้า,า,ม,ามีลายคนขึ้นมาปัจจุบนมุ่นสื่นตวนน่าจะเป็นบรรยากาศดีแต่ส่วนนี้ถ้าพี่น้องส่วนใดจะมาลึนก็อย่าเอาของมีเมามาดึงยู่ถึงเด้อเ่อนมีมนักการเช่นงงวด โดยเขาจะได้ลงไปแล้วหแหละ ว่าในมื้อนี้ก็พาเบิรงเพียงเท่านี้เนาะก็พวกมีข้อมูลอย่างที่จะให้ที่จะให้ลายก็เท่าที่เราเห็นนี่แล้วมาซีลงไปไปเบิรงเซนเนาะอันนี้ถ้าผู้เด็กทีมาเที่ยวก็าตามทีได้เราเมื่อกี้นี่เนาะตอนนี้ก็ราจะขไปที่บอลเกา่าสำหรับวิดีโอขึ้นผู้ฟ้าขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่กดติดตามซองยูทูบเคมีเดีย และอย่าลืมถ้าใครมาเบิงงช่อง y o u t u b e เคีเดียแล้วบอทนันได้กดติดตาก็อย่าลืมเนอเพื่อจะบอได้พลาดวิดีโอต,ตอต่อไปที่จะนำเสนอให้ทุกคนได้เบิงงโดยจงรวเยี่ยมทันทีขอบใจ